Tewnew Channel
ไหน อันนี้เป็นชุดคุณหมอ
นอน
ได้ค่ะ
กินยา
กินยา มีอะไรอีก นี่ไอศครีมพี่เมย์เอ้ย อันนี้ไปเที่ยวทะเล เอ้ย
น่ารักจัง
ใช่น่ารักจัง มีไอศครีมด้วย
โอเค
มีไอศครีมด้วย
ที่ระบายสี
มีที่ระบายสีด้วยเหรอ
เป็นเทน น่ารักจัง
ฮะ น่ารักจัง นี่อะไร
อุ้ย
ที่ระบายสี
ไอ้เล่นเป็นของเล่น
เหรอ มีเจ้าหญิงเอลซ่าด้วยค่ะ ระบายสีเจ้าหญิงเอลซ่า
เจ้าหญิงเอซ่าเหมือนกัน
อ๋อ นี่ก็เจ้าหญิงเอลซ่านี่ค่ะ
นี่คือเป็นเทน
ใช่
ไม่ใช่ว่าระบายสี
หืม
อันนี้คือเป็นเทน
เบนเทน
เอาไว้ต่อ
อันนี้ชุดของเล่นสงกรานต์ค่ะ เอาไว้ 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 มีอะไรอีกเนี่ย อุ้ยมีปลาด้วย มีปลาด้วย
ไหนอะ เนี่ย
อ่า
ให้ปลายับเลย
อืม ปลางับเลย
ปลาโลมาเหรอ
อื
ปลาโลมา
ม
ไงไอติม
ไอติม มีไอติมด้วย ไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย